เลือกเมนูโจทย์ขนมประจำสัปดาห์นี้ของเรานั่นก็คือช็อกโกแลตซาลามี่
วัตถุดิบหลายๆอย่างเนี่ยน้องๆน่าจะมีที่บ้านแล้วก็ทำง่ายที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องใช้ความร้อนด้วย
ครับ ครับผมแล้วคำว่าซาลามี่เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นลักษณะไส้กรอกของประเทศอิตาลีแล้วทำออกมาในรูปแบบของขนมเนี่ยหน้าตาจะแตกต่างจากไส้กรอกของอิตาลีไหมครับ
แตกต่างกันที่สีค่ะที่เป็นอย่างช็อกโกแลตก็จะเป็นสีดำใช่ไหมคะแต่ไส้กรอกก็จะเป็นสีเนื้อ
ครับ ครับผม
ใช่
น้องๆอยากจะเรียนทำขนมกับพี่เชฟใจดีของเรากันหรือยังครับ
อยากแล้วค่ะ
โอเคครับงั้นเข้ามาใกล้ๆได้เลยครับ
ก่อนอื่นนะคะน้องๆต้องเอาคุกกี้เนี่ยที่ได้มาน่ะใส่ในถุงซิปล็อกหรือว่าถุงพลาสติกก่อน
ครับ
จากนั้นนะคะก็อย่างที่บอกว่าต้องไล่ลมก่อนเพื่อไม่ให้ถุงมันแตก
ครับ
โอเค
แล้ววันนี้คุกกี้ที่เราเลือกใช้นะครับเป็นคุกกี้ช้อยนะครับ
ค่ะ โอเคจากนั้นนะคะก็ให้น้องๆเนี่ยใช้จะเป็น
นี่
rolling pin หรือว่าจะเป็นจริงๆก็ใช้มือก็ได้หรือว่าใช้อันนี้ก็ได้ก็ให้บดนะคะ
ครับ
โอเคพอเราได้ลักษณะนี้นะคะให้เราบดไปจนกว่ามันจะเป็นประมาณนี้
นี่ไม่ละเอียดมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าพี่เชฟเนี่ยเขาอยากจะให้ยังคงความกรอบของคุกกี้อยู่นะครับ
ใช่ ต่อไปแล้วก็ มาดูที่ช็อกโกแลตกันดีกว่า ให้น้องๆทำการละลาย ให้เขาเป็นแบบนี้
นี่
โดยที่ผสมเนยให้กับเขานะคะ14 กรัม โอเคจากนั้นเราจะพักเขาไว้ก่อน
ครับ
มาดูอย่างที่2ก็จะเป็นไข่ไก่ค่ะไข่ไก่เราจะเอาแต่แค่ไข่แดงนะคะ
ครับ
แล้วก็ผสมน้ำตาลลงไป
ด้วยเหตุผลที่ทำไมต้องใช้เพียงแค่ไข่แดงนี่คืออะไรครับพี่เชฟครับ
ไข่แดงนะคะจะมีคุณสมบัติพิเศษทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเข้ากันคือเกาะกันเป็นกำแพง
ครับ
ใช่ส่วนถ้าเป็นไข่ขาวเนี่ยปริมาณน้ำในไข่ขาวจะเยอะทำให้ไม่สามารถเกาะกันเป็นก้อนได้
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่ใส่เนยลงไปในช็อกโกแลตจะเป็นอะไรไหมคะ
ช็อกโกแลตก็จะอาจจะไม่มีความเงาค่ะไม่มีความเงาเนี่ยมันก็จะไม่น่ากินแล้วบางทีเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะไม่ได้ข้นมากขึ้น
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยความหอมมันก็จะได้แค่ความหอมของช็อกโกแลตแต่จะไม่มีความหอมของไขมันซึ่งเป็นเนย
แล้วทำไมเราต้องเอาน้ำตาลกับไข่มาผสมกันนะคะ
เพื่อให้เขาขึ้นฟูค่ะ แล้วก็นำคุกกี้ที่เราเนี่ยทำเมื่อกี้ ใส่ลงไปรวมกันวันนี้เชฟใช้เป็นคุกกี้ช้อยเนี่ย4ห่อนะคะ
ครับ
โอเคหลังจากที่เราคนให้เขาเข้ากันสักพักหนึ่งนะคะ
ครับ
เราก็พักเขาไว้ก่อน
ครับผม
แล้วก็นำทุกอย่างที่เราได้มาเนี่ยมาเลือกว่าโอเคอยากใส่อะไรสามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นกันอย่างที่เชฟบอก
ครับ
อย่างแรกนะคะที่เชฟจะใส่ลงไปเพิ่มเป็นลูกเกด แล้วก็แคนเบอรี่อบแห้งผลไม้อบแห้งอะไรก็ได้
ครับ
ที่สำคัญเลยถ้าซีเรียลที่บ้านเหลือก็สามารถนำมาใส่ได้คอนเฟก
แล้วทำไมเราต้องใส่ผลไม้อบแห้งอะคะ
เพื่อให้เวลากินยังมี texture ความนิ่มอยู่ค่ะทุกอย่างมันจะไม่กรอบใช่
อ๋อค่ะ
โอเคค่ะจากนั้นนะคะให้น้องๆเนี่ยหาพลาสติกแรป
แล้วถ้าเกิดว่าเพิ่มอีกชั้นหนึ่งมีส่วนทำให้มันเป็น ลูกกลมไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะแต่เพิ่มผลของการเปลืองพลาสติกแรปที่มากขึ้น
ครับ
ลักษณะก่อนที่มันจะถูกสำเร็จรูปจะเป็นแบบนี้
ครับ
ก็ให้เราแช่เย็นเนี่ยระยะเวลาขึ้นอยู่กับว่าอยากให้มัน texture แบบไหนแต่ขั้นต่ำอยู่ที่30 นาที
ครับ
แล้วก็ไปเข้าตู้เย็นนะคะ
หลังจากที่เรานำแท่งช็อกโกแลตซาลามี่นะครับออกจากตู้เย็นตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนของการตัดช็อกโกแลตแล้วล่ะครับ โอเคครับตอนนี้ถึงขั้นตอนต่อไปแล้วนะครับนี่ก็คือขั้นตอนของการตกแต่งขนมแล้วครับ
แล้วแต่เรานะคะว่าจะวางกี่ชิ้น
ครับ
แล้วก็อาจจะแบบแต่งหน้าด้วยสตรอเบอรี่
นี่
โอเคแต่วันนี้แบบให้ความมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงนะคะเดี๋ยวฉันจะแต่งจะเขียนหน้าให้มัน
ครับ
อันนี้จะเป็นวิปครีมหรือเป็นอะไรที่มันข้นๆหน่อย
ครับ
ให้เราแตะไปก่อน โอเคเสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูนี้
นี่ น่ารักไหมครับน้องๆครับ
น่ารัก
มาพี่ตนจะโชว์ให้ทุกคนได้ดูก่อนและนี่ก็คือโจทย์เมนูขนมประจำสัปดาห์นี้ของเรานะครับกับช็อกโกแลตซาลามี่นั่นเองครับ